สวัสดีครับ ผมอนันต์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองฉีดปุ๋ย ซึ่งสกัดจากสารธรรมชาติเป็นครั้งที่สองนะครับ ไปฉีดกันเลยครับ ฉีดปุ๋ยเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่าอีกสองอาทิตย์ผลมันจะเป็นยังไง อันนี้ฉีดมาสองอาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเท่าที่สังเกตดูเนี่ย เห็นว่าต้นมันเริ่มจะอวบอวบเบาๆนี่อวบอวบเบาๆ <laughs> เพราะอย่างว่านะครับมันเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ มันไม่ใช่เคมีมันก็จะไม่ได้เร่งอะไรมาก แต่มันจะค่อยๆเจริญเติบโต ค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะครับ รากก็จะดีใบก็จะดีลำต้นก็แข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูอีกสองอาทิตย์นะครับ
จะเห็นว่าลูกไม้ค่อยๆขยายตัวนะครับ ค่อยๆเติบโต อืม เริ่มเขียวเริ่มเขียว ส่วนเอื้องสายสามสีก็ขยับขยายยาวขึ้น โตขึ้นใช้ได้ครับ พวกหน้าวัวใบนี้พอได้ปุ๋ยเข้าไปก็ดูใบสดใสขึ้นตึงๆขึ้นนะครับ อ่าใช้ได้ใช้ได้ ดูใบแข็งแรงขึ้น สีสันสดใสขึ้นนะครับ ส่วนลูกหน้าวัวใบนี้ก็ใบเริ่มยาวขึ้นแล้วครับ ใช้ได้โดนปุ๋ยไปสองอาทิตย์ อ่า ทั้งไม้ดอกไม้ใบก็ค่อยๆขยับขยื่นขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วนะครับ เริ่มเจริญเติบโตแล้วภายในอาทิตย์ที่สองเดี๋ยวรอดูอาทิตย์ที่สามมันต่อไปว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับ สวัสดีครับ